สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ จะมาทำหน้าใสนะครับ ก่อนที่จะทำภาพนี้นะครับ ก็ ควรจะรู้เรื่องการใช้ mask ก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวผมจะไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็การปรับแต่งสีด้วยนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะมาเริ่มแต่งภาพ ภาพนี้กันเลย ดีการแต่งภาพนี้ให้หน้าใส โดยจะใช้เครื่องมือก็มีตัวนี้นะครับ พลาสเตอร์ยานะครับ หรือ Spot Healing Brush นะครับ นะครับผม ตัวนี้ ก็สามารถปรับขนาดของ diameter หรือขนาดได้จากตรงนี้ หรือว่าคลิกขวาบนหน้าจอแบบนี้นะครับ คราวนี้ผมจะทำการ zoom in เข้าไป ที่หน้านะครับ แล้วทำการลบสิวออกไปอย่างนี้นะครับ เพื่อให้ ควรปรับหัว brush ให้พอดีกับ ภาพที่เราจะแต่งนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ทำการลบออกไป เดี๋ยวผมจะทำการลบแบบ รวดเร็วนิดนึงแล้วกันนะครับ เพื่อ ให้กระชับนิดนึง นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ลองทำไป Tutorial นี้ก็จะสอนวิธีการใช้ Mask Tool แล้วก็เทคนิคการ retouch อย่างรวดเร็วนิดนึงนะครับ เอาไว้เผื่อไว้ทำรูปขึ้นบน High Five หรือ เอ่อทำงาน retouch ต่างๆ อย่างคร่าวๆก็ได้นะครับ ก็ถ้าสนใจก็ลอง ดูต่อได้นะครับ อันนี้ผมก็กำลัง retouch เก็บให้เรียบร้อยนิดนึง อาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยนิดนึง เพราะว่าต้องใช้เวลาจริงๆแล้ว อ่านี่ผมก็ลองทำปุ๊บ ปุ๊บนะครับ ค่อนข้างจะดูเรียบร้อยสักนิด นิดนึงแล้วก็ เดี๋ยว เก็บรายละเอียดอยู่นะครับแป๊บหนึ่ง เก็บให้หมด อุ้ย ถ้าพลาดก็ Ctrl Z กลับไปนะครับ อ่ะ หลังจากที่พอได้ ดูเค้าโครงแล้วก็ สิวก็ออกไปบ้างแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะทำการ Copy Layer ขึ้นมาอีกหนึ่งรูปนะครับ โดยการแต่ Layer นี้ล็อกอยู่ก็ทำการ Unlock โดยการ Double Click นะครับ กดโอเคนะครับ เพื่อ Unlock สังเกตจะไม่มีเครื่องหมายล็อกแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะทำการ Copy ขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะครับ หรือกด Ctrl J ก็ได้นะครับ มันก็จะทำการ Copy ขึ้นมาอย่างนี้อัตโนมัตินะครับ หรือว่าจะคลิกแล้วลากลงมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็จะทำการ Copy ครับ คราวนี้ที่ผมต้องการจะทำก็คือผมจะทำให้บริเวณส่วน หน้า มีความใสมากขึ้นนะครับ ก็ผมก็จะปิด layer ด้านล่างก่อน layer ด้านบนนี้ผมจะให้มีเฉพาะหนังนะครับ เดี๋ยวผมจะ rename ชื่อนิดนึง ก็อาจจะเป็นชื่อว่า skin แล้วกัน นะครับผม แล้วผมก็ใช้ mask นะครับ เพิ่ม mask ลงไปปุ๊บ นี่เป็นส่วน mask นะครับ ก็ใช้สีดำลบในส่วนที่ไม่ต้องการออก การลบนี่ก็ต้องควรจะปรับหัว brush ให้ เหมาะสมกับชิ้นงานนิดนึง เดี๋ยวผมใช้หัวใหญ่ก่อนนะครับ มีลักษณะขอบฟุ้งนะครับ ซึ่ง hardness เป็นศูนย์นะครับ ครับผม ก็อันนี้ก็ลอง ลบในส่วนบริเวณใหญ่ๆออกไปก่อนนะครับ ให้เหลือเฉพาะ ผิวหนังเท่านั้นเอง ผมก็จะปรับเล็กลงในส่วนที่มีส่วน detail เริ่มเข้าใกล้ detail หนังอย่างนี้มากขึ้นนะครับ ก็ทำการลบแล้ว กำลังลบอยู่นะครับ ใช้เวลานิดนึงนะครับในการทำ ก็จะให้เหลือเฉพาะหนังนะครับ ตอนนี้ผมก็พยายามลบอยู่ นิดนึงครับ ลบอยู่ ลบ ลบไปเรื่อย ให้เหลือเฉพาะหนังที่เราเฉพาะต้องการนะครับ เอารูจมูกไปด้วยนะครับ ปากก็ ปรับบรัชเล็กลงนิดนึง แล้วก็ลบ ปากออกไปประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ จริงๆก็ต้องซูมเข้าไปนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำผิดพลาดก็แก้ได้ เพราะ mask เนี่ย สามารถแก้ไขได้นะครับ ไม่เหมือนกับยางลบที่เรา เคยได้พูดกันไว้แล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ นี่ผมลบตาออกไปด้วย เพราะว่า ตาก็ ไม่ใช่ผิวหนัง อ่ะ คราวนี้ผมก็ได้ ลักษณะบริเวณหนัง ทั้งหมดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บให้เรียบร้อยอีกนิดนึงนะครับ เผื่อจะได้ ทำให้เรียบร้อยนิดนึง ครับ คราวนี้ผมเลือกในส่วนของ layer สีตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำการเปิดตาตรงนี้ด้วย อ่า ยังดูไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ แต่ส่วนด้านบนเนี่ยจะมีเฉพาะ layer ผิวหนังนะครับ ถ้าปิดตาดู นะครับ อันนี้ลบไม่เรียบร้อยก็ลบให้เรียบร้อยนะครับ อุ้ย นะครับ ลบให้เรียบร้อย ปึ๊บ อ่า คราวนี้ในส่วนของ layer ด้านหนังนะครับ ที่เป็น skin นะครับ ผมจะทำการใส่ filter blur นะครับ แล้วก็ Gaussian blur นะครับ ลงไปเล็กน้อยนะครับ นี่มันเยอะไปนะครับ ก็ไม่ต้องเยอะมากก็ได้ครับ เพื่อให้ หน้าลักษณะมีความ เอ่อ bright นิดนึงนะครับ แล้วผมก็อาจจะ apply ตัว level ขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บ รอนิดนึงนะครับ พอใส่เข้าไปปุ๊บ ตอนนี้ถ้าผมปรับตอนนี้มันจะเปลี่ยนทั้งภาพถูกไหมครับ สังเกตดูมันจะเปลี่ยนทั้งภาพเลย ตรงนี้ผมก็ เดี๋ยว back กลับไปก่อนนะครับ Ctrl Z ปิดตัวนี้นิดนึง ทำให้มัน level effect ตัวนี้ มีผลกับเฉพาะ layer skin ก็ผมก็กด Alternate ค้างไว้ เอาเมาส์ไปที่ระหว่าง layer สองตัวนี้นะครับ กดคลิกหนึ่งที มันจะมีลูกศร ทิ่มหัวลงมาอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ มีลูกศรทิ่มหัวลงมา แสดงว่ามัน มีผลเฉพาะกับ layer skin layer เดียว คราวนี้ผมก็ double click นะครับ เพื่อทำการปรับ หน้าดันให้มันสว่างขึ้นนิดนึงโดยการปรับที่ ตัวไฮไลท์ตัวนี้นะครับ ดึงขึ้นมาอ่าอย่างนี้นะครับ อ่า ก็แล้วแต่ชอบเลยครับ ประมาณนี้ครับ หน้าอาจจะดู bright ขึ้นมานิดนึง ดูสว่างขึ้นมานิดนึง อันนี้ก็แล้วแต่ตามใจชอบ ถ้ามีเวลาก็นั่งเก็บรายละเอียด ได้อีกนิดนึงนะครับ อันนี้คือผมทำให้ดูค่อนข้าง ที่จะรวดเร็วนิดนึงนะครับ อ่า ก็ผลลัพธ์ก็จะเป็น แบบนี้นะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับ สีเฉพาะส่วนดู คราวนี้ผมจะทำการ ผมอยากเปลี่ยนสีปาก อ่าสมมตินะครับ ผมอยากเปลี่ยนสีปาก ผมก็ซูมเข้าไปที่ปากเลยนะครับ คราวนี้ผมก็จะ copy ปากออกมา ผมก็เอา selection tool ตัวนี้นะครับ สี่เหลี่ยมก็ได้ครับ เลือกเฉพาะปากนะครับ กด กดนะครับ กด Control Shift C นะครับ ที่คีย์บอร์ดนะครับ กดปุ๊บ แล้วก็ Control V นะครับ มันก็จะ copy layer เฉพาะปากออกมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ผมปิดตาตัวอื่นมาให้ดูนะครับ แล้วก็เปิดมา อ่า การที่เรากด Control Shift C เนี่ย หมายถึงเวลาทำ selection กด Control Shift C มันจะ copy ใน selection เนี่ยครับ ทุก layer เลยนะครับ มันจะ copy ออกมาหมดนะครับ อ่า copy ออกมาหมดเลย Control Shift C มันจะ copy สิ่งที่อยู่ใน selection นะครับ อ่า พอนี้เราได้ selection ได้ layer ปากออกมาแบบนี้นะครับ คราวนี้ผมก็ทำการย้อมสี คำสั่งย้อมสีก็คือ hue นะครับ hue เลือก hue ไปนะครับ คราวนี้จะให้เอฟเฟกเฉพาะที่ปากให้มีผลเฉพาะกับ layer ที่เป็นปากเท่านั้น กด Alternate ค้างไว้ แล้วก็เอาเมาส์ไประหว่าง layer เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีลูกศรลงมา คราวนี้ผมจะปรับปรับปากให้มันดู สีดูชมพูนิดนึงแบบนี้นะครับ สังเกตว่าส่วนอื่นเนี่ย หายไปด้วยเห็นไหมครับ เอ้ยถูกสี ทั้งชิ้นชิ้นงาน layer ตัวนี้ครับ ถูกย้อมสีไปทั้งหมด อ่า คราวนี้ผมก็ผมอยากได้ปากสีนี้ใช่ไหมครับ คราวนี้ผมก็ทำการ ใช้ mask ครับ สังเกตว่าตัวนี้ครับ มันมี ในส่วนของ hue นะครับ มันจะมี layer mask มาด้วย คราวนี้ผมก็ใช้ปากกาหัว brush นะครับ สีดำนะครับ พ่นกลับคืนลงไปปรับหัว brush ให้มันเล็กนิดนึงนะครับ พ่นบอกว่าส่วนไหนที่ไม่ต้องการย้อมสีบ้าง ผมก็ลองพ่นลงไปปั๊บอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ แต่ถ้าผมใช้สีขาวพ่นปุ๊บ มันก็จะเป็นเหมือนเดิมเหมือนเดิมครับ อันนี้คือเราใช้ mask กับ layer กับตัว effect ในการปรับสีภาพนะครับ อ่า Mask เนี่ยค่อนข้างมี powerful ครับ คือมีผลที่ค่อนข้างดีมาก สามารถใช้กับงานหลาย ๆ อย่างได้ครับ อ่า เห็นไหมครับ ผมลบออกไปปุ๊บก็จะดูค่อนข้างเนียน นี่ก็ย้อมสีปากได้นะครับ ส่วนคุณอาจจะลองย้อมสีผมสีตาสีอะไรอย่างนี้ก็ได้ อาจจะทำให้แก้มแดงนิดนึง อันนี้ก็แต่งได้ครับ ผม โอเคครับผม ก็ถ้ายังไงก็ เจอกันคลิปหน้าครับ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆ ไปลองทำดูแล้วกันนะครับ ได้ผลยังไงบอกด้วยครับ สวัสดีครับ